โอเคครับผมนะในวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ จี จี Money นั่นเองนะครับผม โอเควันนี้เรา <laughs> อาจจะเอาก่อนผมเนี่ยหายไปประมาณห้าวันกว่านะครับเกือบหกวันเกือบสัปดาห์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะ หายไปไหนนะครับก็นั่นแหละครับตามที่ผมบอกนะผมไม่มีเวลาทำคลิป เออมันอาจจะไม่เกี่ยวกับไม่มีเวลาทำคลิปด้วยผมอาจจะแบบ เอ่อทำอะไรหลายๆอย่างนะครับเลย ลืมไปนะครับก็วันนี้มาอัดคลิป แล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมา เอ่อแนะนำเว็บ DOGECOIN DOGSmile นะครับชื่อเว็บชื่อว่า DOGSmile ฟรี DOGECOIN นะครับ ก็ เว็บนี้ อธิบายก่อนนะครับก็คือ เว็บเนี่ยมันตอนเนี้ย balance ของมันเนี่ยก็มีประมาณ สี่จุด สี่จุดห้าสี่ นะครับก็ balance เนี่ยมีอยู่สี่ Dogecoin นะครับก็ก่อนจะเคลมเนี่ยก็ดูด้วยนะครับว่าใน balance เนี่ยมันมันมีหรือเปล่านะครับก็เพราะบางทีเนี่ยบางคนเคลมไปแล้วบอกว่า ทำไมมันเคลมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าใน balance เนี่ยมันอาจจะหมดนะครับในเว็บเว็บเว็บตัวตัวตัวเว็บเนี่ยคือมันจะไม่เติมเข้ามานะครับ Dogecoin นะ โอเค เราไปดูทางหน้าของเจ้าตัว เอ่อการเคลมครั้งหนึ่งดีกว่างั้นการเคลมครั้งหนึ่งเราจะได้ไป ศูนย์จุด สองหนึ่งศูนย์ นะครับเนี่ย ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ นี่นะ เราจะได้ไป ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ นี้ นะครับผม โอเคแล้วก็ถ้าโชคดีหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เราก็จะได้ไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ นะแล้วก็โชคดีเลยครับก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วค่อยโอเค ในการที่เราเคลมครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องรอ สี่ นาทีนะครับเคลมปุ๊บเราก็รอไปสี่นาที เราก็ถึงจะมาเคลมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เคลมได้สิบห้าครั้งต่อวัน นะครับเคลมได้สิบห้าครั้งต่อวัน โอเคตรงนี้ step step หนึ่งนะครับ ก็คือเขาเนี่ยให้เราทำการ ฟรีนะครับไฟนั่นเองก็คือแบบว่า เราเนี่ยต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับว่าเราเป็น เอ่อเป็นไม่ใช่บอทอะครับอืมไม่ใช่แบบว่า บอทอะไรอย่างงี้นะแล้วก็จะได้โบนัสด้วยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะก็กดเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอทำการ เอ่อทำการ เดี๋ยวผมขอทำการ นี่ก่อนนะครับอีกอีก captcha ให้เสร็จก่อนนะครับก็คือยืนยันตัวตนให้เสร็จก่อนเนาะแต่มาใหม่นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการ เคลมนะครับไป หลังจากที่เราได้ทำการเคลมไปประมาณ ไม่เคลมประมาณเออหลังจากที่เราเนี่ยทำการกดแล้วนะก็เนี่ยครับได้โบนัสมานี่นะ ได้โบนัสมา ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ Dogecoin นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เออเราก็มาทำการแก้ reCAPTCHA นั่นเองนะครับโอเค เรามาแก้ตรงชั้นมนุษย์นี่เลยนะครับ โอเคครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เออเราก็มาแก้ด้านล่างนะครับผม โอเคนะครับนะหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการแก้ reCAPTCHA ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการใส่ที่อยู่ Dogecoin ของนั่นเองนะครับผม โอเคใส่ไปเลย หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเนี่ย เราก็มาทำการยืนยันตัวฉันเป็นมนุษย์นี้นะครับ โอเค มอเตอร์บัสเนาะ โอเคครับ หลังจากที่เรายืนยันมอเตอร์บัสไปแล้วเนี่ย เอ่อ มอเตอร์บัสนะ <laughs> โอเค หลังจากที่เราทำการยืนยันไปแล้วเราก็มาแก้ตรงหน้าของเจ้าตัวนี้ต่อนะครับ นี่นะ นี่ครับ Fox Lion Tiger Cat นะครับผมนะก็ใส่ตามเลยนะครับ Fox แล้วก็ Lion Tiger Cat แล้วก็เราก็ทำการ เอ่อกด reward เลยครับ โอเคครับผม อ่า ตอนนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าเว็บเนี่ยมันก็บอกว่า มันเนี่ยได้ทำการส่ง ศูนย์จุดศูนย์สองสอง Dogecoin มาที่กระเป๋า FaucetPay ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ เอ่อทางด้านของเจ้าตัวแชร์นะครับ แชร์ไปให้เพื่อน หรือว่าแชร์แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ มันเนี่ย อ่าจะ earn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ earn ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัว referral ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใคร จะสมัครเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสำหรับเว็บ เจ้าเว็บ เอ่อเจ้าเว็บ Dogsmile ฟรี Dogecoin โอเค แล้วก็ที่ผมจะให้ดูมันอยู่ตรงไหนวะ อ่า ย้อนย้อนกลับ โอเค โอเค ต้องรอสี่นาทีนะครับ เออที่คนเห็นเมื่อกี้ผมว่ามันน่าเว็บนี้น่าจะจ่ายจริงนะครับผม เนาะ เว็บนี้น่าจะจ่ายจริง เพราะเมื่อกี้เนี่ยทางด้านล่างเนี่ยมันมีทางอ้างจ่ายอยู่นะครับผม โอเค เราจะไปดูการจ่ายเงินของเจ้าตัวเว็บนี้กันนะในกระเป๋าของผมนะครับ ใน FaucetPay นะครับผม โอเคนะครับผมนะก็ตามมาที่ภาพของเจ้าตัวกระเป๋า FaucetPay ของผมนั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัว Dogsmile เนี่ยก็ได้จ่ายจ่ายมาแล้วเรียบร้อยนะครับ Receive from อ่า Receive from Dogsmile นั่นเองนะครับ ใน มาที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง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 ศูนย์ศูนย์ นะครับ Dogecoin นั่นเองนะครับผมเป็น normal payment แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ February ถือว่าเว็บนี้กำลังจ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยังจ่ายอยู่นะครับ ไปตำกันได้เลยนะ ไปไปทำกันได้เลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคา Dogecoin นะครับ ว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ โอเคนะครับผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน หน้าเจ้าตัว เว็บ CoinGecko หรือเปล่านะครับ อ่านผิดขออภัย นะครับผมก็เรามาอยู่ในหน้าของ CoinGecko เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหนึ่ง Dogecoin เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดหกสาม บาทนะครับ ตอนนี้มันขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะเอานี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคนี่ครับเรามาดูนะหนึ่ง Dogecoin เนี่ยครับเท่ากับ หนึ่งจุด หกสาม นะครับ ถ้าเราเก็บไปเลยนะครับ ประมาณร้อย ร้อย Doge เราก็ได้ไปไปประมาณ นะครับถ้าเราเก็บร้อย Doge เนี่ยเราได้ร้อยหกสิบสามบาทนะครับ อืมง่ายๆครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ให้คนที่ ทำเงินฟรีหรือว่าทำแอปหรือทั่วทั่ว ถ้าพวกตัวพวกนี้นะครับ ก็กำลังใจให้นะครับผมนะก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ